พระพุทธภาษิตจากพระไตรปิฎก ภรรยาระลึกถึงความตายเนืองๆ เมื่อสามีถูกงูเห่ากัดตาย ไปเกิดเป็นท้าวสักกะ และแปลงเป็นพราหมณ์ มาถามถึงเหตุแห่งการไม่เศร้าโศกขณะที่กำลังเผาร่างของสามีอยู่ ภรรยาตอบว่า ผู้ใดเศร้าโศกถึงคนที่ล่วงลับไปแล้ว ผู้นั้นก็เปรียบเหมือนทารกร้องไห้ถึงพระจันทร์อันลอยอยู่ในอากาศฉะนั้น สามีของดิฉันอันญาติเผาอยู่ ย่อมไม่รู้สึกถึงความร่ำไรของพวกญาติ เพราะฉะนั้นดิฉันจึงไม่ร้องไห้ถึงเขา คติอันใดของเขามีอยู่ เขาได้ไปสู่คติอันนั้นแล้ว จากขุททกนิกาย อุคระเปตวัตถุ คนรับใช้ระลึกถึงความตายเนืองๆ เมื่อเจ้านายถูกงูเห่ากัดตาย ไปเกิดเป็นท้าวสักกะ และแปลงเป็นพราหมณ์ มาถามถึงเหตุแห่งการไม่เศร้าโศก ขณะที่กำลังเผาร่างของเจ้านายอยู่ คนรับใช้ตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้เป็นเหล่ากอแห่งพรหม หม้อน้ำอันแตกแล้ว พึงประสานให้ติดอีกไม่ได้ ฉันใด ผู้ใดเศร้าโศกถึงผู้ล่วงลับไปแล้ว ผู้นั้นก็เปรียบเหมือนฉันนั้น นายของดิฉัน อันพวกญาติเผาอยู่ ย่อมไม่รู้สึกถึงความร่ำไรของญาติทั้งหลาย เพราะฉะนั้นดิฉันจึงไม่ร้องไห้ถึงท่าน คติอันใดของท่านมีอยู่ ท่านได้ไปสู่คติอันนั้นแล้ว จากขุททกนิกาย อุคระเปตวัตถุ